สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีพฤษภ การทำนายดวงในคลิปนี้จะครอบคลุมในช่วงปักแรกเดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์ และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีพฤษภครับดวงชะตาของท่านในช่วงปักแรกเดือนพฤษภาคม โดยจะครอบคลุมระหว่างวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบห้าพฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพฤษภในช่วงปักแรกเดือนพฤษภาคมนั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่ Page of Pentacles หรือว่าไพ่เด็กถือเหรียญสัญลักษณ์รูปเหรียญตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้นเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเงินแต่ถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้นถ้าจะมีโชคมีลาภได้เงินได้ทรัพย์นั้นจะมาจากบุตรบริวารคนอายุน้อยกว่าลูกหลานอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับหรือไม่ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าลูกๆนั้นจะนำเรื่องที่น่าปลาบปลื้มใจมาให้กับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเช่นสอบเรียนต่อได้อย่างสถาบันการศึกษาที่ได้มุ่งหวังเอาไว้อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองหรือบางทีนะครับลูกๆนั้นอาจจะสอบได้งานใหม่ที่ดีมากๆมีรายได้ที่ดีหรือว่ามีการปรับตำแหน่งใหม่อย่างนี้เป็นต้นคุณพ่อคุณแม่ก็ชื่นใจละนะครับผมถ้าหากว่าเป็นในลักษณะแบบนี้ ชาวราศีพฤษภครับดวงชะตาของคนเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาดังนั้นในรอบหนึ่งปีคนที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวสักครั้งสองครั้งก็ยังดีเพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตหากว่าตัวท่านเองนั้นสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุให้รีบติดต่อมาทางไลน์ดีที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยจากประสบการณ์ในการดูดวงมากว่า ยี่สิบ ปีจึงอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนั้นได้มาสัมผัสกับความอัศจรรย์ของศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีผมอาจารย์นุพร้อมแล้วก็ยินดีที่จะให้บริการทุกท่านนั่นเองนะครับ เรามาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่นี่คือไพ่สี่ไม้เท้าไพ่สี่ไม้เท้าก็หมายความว่าผู้ที่เกิดราศีพฤษภบางท่านนั้นเคยเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาทำงานรับราชการบางทีบางท่านก็บอกว่าไม่ค่อยมีความเจริญก้าวหน้าเท่าที่ควรเลยอยากจะออกมาทำธุรกิจของตัวเองบางท่านนั้นอาจจะไม่ได้ลาออกจากงานประจำหรอกนะครับแต่ก็อยากจะมีอาชีพสำรองอาชีพเสริมด้วยการลงทุนทำอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างนี้ก็ได้บางท่านนั้นลงทุนทำมาค้าขายส่วนบางท่านนั้นอาจจะลงทุนเอาเงินสักก้อนหนึ่งไปซื้อทองไปลงทุนในหุ้นในเหรียญอะไรต่างๆพวกนี้ก็ได้เพราะว่าการลงทุนในยุคปัจจุบันนั้นมันไม่ได้หมายถึงว่าเราเองจะต้องมีการเปิดหน้าร้านมีการเช่าพื้นท่งพื้นที่ ทำงานอยู่ที่บ้านก็ได้ เช่นลงทุนในแพลตฟอร์มต่างๆตามที่ผมได้เล่ามาเมื่อครู่นี้ก็ได้ก็ถือว่าเป็นการลงทุนด้วยเช่นกันถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีแต่การที่จะออกมาทำธุรกิจการค้าการขายของตัวเองนั้นจะต้องศึกษาหาข้อมูลให้ดีนะครับเพราะว่าเราได้ลงทุนลงแรงไปแล้วนี่นะครับถ้าหากว่าเราไม่ติดตามข้อมูลข่าวสารบางทีมันอาจจะเกิดความผิดพลาดได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่แปดนี่คือไพ่สองไม้เท้าไพ่สองไม้เท้าก็หมายความว่าดวงการงานของผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้นจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนนั่นเองมีโอกาสเจริญก้าวหน้ามีผู้ใหญ่เป็นแบ็คให้ว่างั้นเถอะอีกอย่างหนึ่งนะครับไพ่สองไม้เท้าเนี่ยบางทีผู้ที่เกิดราศีพฤษภในช่วงของปากแรกเดือนพฤษภาคมนั้นจะได้ทำงานร่วมกับชาวต่างชาติบริษัทต่างชาติติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติธุรกิจการนำเข้าส่งออกอย่างนี้ก็ได้นั่นเองส่วนบางท่านนั้นอาจจะได้เดินทางไปต่างประเทศเพื่อไปศึกษาต่อเพื่อไปท่องเที่ยวเพื่อไปดูงานหรือว่าไปทำงานที่ต่างประเทศแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปนี่คือไพ่ The Chariot หรือว่าไพ่อัศวินนักรบถ้ามีไพ่ใบนี้บางทีผู้ที่เกิดราศีพฤษภบางท่านนั้นจะมีโอกาสเดินทางเช่นเดินทางไปต่างจังหวัดไกลๆเดินทางไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนเดินทางไปเยี่ยมญาติพี่น้องหรือว่าเดินทางไปธุระปะปังเรื่องของการงานบางท่านนั้นอาจจะเดินทางไกลมากกว่านั้นก็คือเดินทางไปต่างประเทศนั่นเองนะครับก็คล้ายๆกับไพ่สองไม้เท้าไพ่ The Chariot หรือว่าไพ่อัศวินนักรบนั้นจะส่งผลด้านดีด้านบวกต่อผู้ที่เกิดราศีพฤษภที่ทำการงานที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งทั้งหลายคนที่ขับวินมอเตอร์ไซค์ขับแท็กซี่ขับรถเมล์รถทัวร์รถบัสรถตู้รถสองแถวรถรับจ้างทั้งหลายนะครับคนที่เป็นไรดงไรเดอร์ก็ดีคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งทางอากาศก็คือทำงานเกี่ยวกับสายการบินต่างๆก็ดีคนที่ทำงานขนส่งทางเรือขนส่งสินค้าเรือข้ามฟากเรือโดยสารก็จะดีด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับไพ่ The Chariot หรือว่าไพ่อัศวินนักรบนั้นมันยังเกี่ยวข้องกับทางด้านของยานพาหนะก็หมายถึงว่าบางท่านที่มีการวางแผนจะซื้อรถไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์หรือว่าจะเป็นรถยนต์ก็ตามแต่จะสมหวังบางทีผู้ที่เกิดราศีพฤษภบางท่านนั้นอาจจะเกิดความวิตกอยู่ว่าในช่วงนี้นี่สถาบันการเงินต่างๆนั้นเขาค่อนข้างที่จะปล่อยสินเชื่อยากแต่ถ้าหากว่าตัวท่านเองได้ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าจะสมหวังจะมีโอกาสมากๆเลยนะครับที่จะได้รถใหม่ป้ายแดงนั่นเองผู้ที่เกิดราศีพฤษภครับ เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สามกันต่อเลยนี่คือไพ่ Eight of Swords หรือว่าไพ่หนึ่งดาบไพ่ใบนี้หมายถึงปัญหาอุปสรรคนะครับถ้าตัวท่านเองนั้นจะลงมือทำอะไรก็ตามแต่มันมักจะติดปัญหานั่นนู่นนี่เสมอผู้ที่เกิดราศีพฤษภอย่าท้ออย่าถอยถ้าได้วางเป้าหมายอะไรเอาไว้แล้วจงก้าวต่อไปมีปัญหาอะไรก็ค่อยๆแก้ไปทีละเปาะทีละปัญหานั่นเองแล้วมันจะผ่านพ้นไปได้ตัวท่านเองนั้นจะหวังพึ่งคนอื่นไม่ได้ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนจริงๆนะครับประกอบกับคนที่ได้ไพ่ใบนี้ดวงชะตาของท่านนั้นเป็นดวงชะตาของคนที่ทำบุญคนไม่ขึ้นช่วยเหลือคนอื่นได้แต่เขาจะไม่ค่อยเห็นบุญเห็นคุณในตัวท่านนั่นเองนะครับ ไพ่ใบนี้ถ้าตัวท่านเองนั้นเป็นคนที่มีความเข้มแข็งอดทนจริงในที่สุดแล้วจะประสบความสำเร็จได้รับชัยชนะถึงเวลานั้นตัวท่านเองจะเป็นที่ยอมรับจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงนั่นเองนะครับผมถือว่าเป็นไพ่ที่ดีอีกใบหนึ่งเพียงแต่ว่าตัวเราเองนั้นต้องมีความอดทนสูงนั่นเองนะครับส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่นี่คือไพ่หกถ้วยไพ่หกถ้วยนั้นการงานที่จะดีอีกด้านหนึ่งสำหรับผู้ที่เกิดราศีพฤษภในช่วงปักแรกของเดือนพฤษภาคมอะไรที่เกี่ยวข้องกับพวกอีเวนต์การออกงานพวกแฟชั่นพวกกระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้าของผู้หญิงหรือว่าธุรกิจการงานใดๆที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามของผู้หญิงคนที่เปิดร้านเสริมสวยร้านทำเล็บร้านต่อขนตาคนที่ขายเกี่ยวกับพวกเครื่องสำอางอาหารเสริมต่างๆคนที่ทำคลินิกเสริมความงามหรือว่าร้านนวดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกายภาพบำบัดอะไรต่างๆพวกนี้ก็จะดีรวมไปถึงพวกแฟชั่นกระเป๋าเสื้อผ้าของผู้หญิงตามที่ผมบอกไปว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามของผู้หญิงธุรกิจการงานด้านนี้จะถูกโฉลกกับผู้ที่เกิดราศีพฤษภเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สองนี่คือไพ่หกถ้วยไพ่หกถ้วยนั้นการงานใดๆที่เกี่ยวข้องกับเด็กก็จะดีคนที่เป็นครูบาอาจารย์คนที่เป็นติวต้งติวเตอร์คนที่เปิดเนอร์เซอรี่ทำสถานที่รับเลี้ยงเด็กอย่างนี้ก็จะดีนะครับคนที่เป็นครูบาอาจารย์อย่างนี้เป็นต้นที่จะต้องเกี่ยวข้องกับเด็กอันนี้ดีมากเลยรวมไปถึงคนที่ขายสินค้าอะไรที่เกี่ยวข้องกับเด็กเช่นเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าของเด็กเล่นในลักษณะแบบนี้จะดีพวก gift shop นะครับรวมไปถึงพวกแฟชั่นกระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้าของวัยรุ่นอย่างนี้ก็จะดีนั่นเองนะครับไพ่หกถ้วยนั้นยังตีความหมายได้ว่าผู้ที่เกิดราศีพฤษภในช่วงปักแรกของเดือนพฤษภาคมจะมีโอกาสเจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอมานานมากๆอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หกนี่คือไพ่ The Sun ไพ่ The Sun นั้นจัดว่าเป็นไพ่ที่ให้คุณให้โชคสูงสุดในสำรับของไพ่ยิปซีถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้นจะมีโชคมีลาภไม่ว่าจะเป็นโชคลาภด้านการงานโชคลาภด้านการเงินหรือแม้กระทั่งโชคลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่ได้เงินได้ทรัพย์เข้ามาอย่างไม่คาดฝันเรื่องของสภาพจิตใจของท่านถ้าหากว่าในช่วงที่ผ่านมาผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้นค่อนข้างเครียดวิตกกังวลพอเข้ามาสู่ในช่วงปักแรกของเดือนพฤษภาคมนั้นความเครียดต่างๆของท่านก็จะหายไปนั่นก็หมายความว่าปัญหาอุปสรรคต่างๆนั้นมันมีทางออกมีทางแก้ไขแล้วหากว่าที่ผ่านมาตัวท่านเองนั้นมีปัญหาด้านของสุขภาพเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายพอเข้ามาสู่ในช่วงปักแรกของเดือนพฤษภาคมอาการเจ็บไข้ได้ป่วยของท่านก็จะดีขึ้นร่างกายของท่านนั้นก็จะเริ่มกลับมาแข็งแรงอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าไพ่ใบนี้ตัวท่านเองนั้นจะมีโชคมีลาภทางการงานบางท่านนั้นจะมีชื่อเสียงได้รับการยอมรับเช่นคนที่เป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาได้รับมอบหมายให้ไปทำงานที่มีความสำคัญตัวท่านเองนั้นทำออกมาได้ดีมากๆจนเป็นที่ยอมรับของเพื่อนร่วมงานหัวหน้างานผู้บังคับบัญชา เจ้าของกิจการนะครับ ตัวท่านเองนั้นจะเป็นบุคคลสำคัญในองค์กรในหน่วยงานของท่าน คนที่อยู่ในวงการบันเทิงนะครับสำหรับผู้ที่เกิดราศีพฤษภไม่ว่าจะเป็นดารานักร้องนักแสดงหรือว่าจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ในลักษณะแบบนี้ ปกติแล้วตัวท่านเองนั้นก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงอยู่แล้ว แต่ในช่วงของปักแรกเดือนพฤษภาคมนั้น อาจจะมีผลงานใดๆของท่าน จะทำให้ตัวท่านเองนั้นกลับกลายเป็นกระแสอีกครั้งหนึ่ง ไม่แน่นะครับ บางทีคลิปของท่านที่โพสต์ไปนั้น อาจจะกลายเป็นคลิปไวรัลในลักษณะแบบนี้ โด่งดัง มีผู้คนติดตาม มีผู้คนเข้ามาดูยอดวิว มากมายมหาศาลเป็นแสนเป็นล้านก็ได้นั่นเองนะครับ ตัวท่านนั้นมีโอกาสที่จะโด่งดังในช่วงค่ำคืน คราวนี้แหละนะครับ คนที่เป็นดาราเป็นนักร้อง พวกอีเวนต์ต่างๆ คอนเสิร์ต คอนเสิร์ต มินิคอนเสิร์ต รวมไปถึงคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์นี่นะครับ ก็จะมีงานเข้ามาอยู่โดยตลอดนั่นเอง รวมไปถึงคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ ตัวท่านเองนั้นก็จะมีชื่อเสียง พวกงานต่างๆนั้นก็จะเข้ามาเยอะแยะมากมาย อย่างเช่นพวกงานรีวิวสินค้าอะไรประมาณนี้นะครับ บอกเลยว่าคิวจะแน่นเอียดนั่นเอง ดีมากๆเลยนะครับ ไพ่ The Sun คราวนี้มันมีไพ่อีกใบหนึ่งที่ผู้ที่เกิดราศีพฤษภต้องระมัดระวังก็คือไพ่ The Tower หรือว่าไพ่ตึกถล่มที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้าไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่เคราะห์ใหญ่ ดวงชะตาของท่านนั้นจะมีโอกาสเดินทาง เพราะว่ามีไพ่ The Chariot ให้ระมัดระวังนะครับ การขับรถขับราไม่ควรที่จะขับเร็วจนเกินไป การเดินการเหินก็ควรมีสติ กิจกรรมสุ่มเสี่ยงใดๆ ผู้ที่เกิดราศีพฤษภในช่วงปักแรกของเดือนพฤษภาคมไม่ควรกระทำ เพราะว่าดวงชะตาของท่านนั้นมันมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุได้โดยง่าย ถ้ามีไพ่เคราะห์ผมอยากจะแนะนำให้กับผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้นได้มีโอกาสไปทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่าน ท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนในช่วงนี้ก็ควรที่จะหาเวลาทำบุญใส่บาตรถวายสังฆทาน หมั่นสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิแผ่บุญแผ่กุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดา จะทำบุญด้วยการบริจาคทรัพย์บริจาคทานตามความเชื่อต่างๆของท่านก็ได้ หรือว่าจะทำบุญด้วยการบริจาคโลงศพผ้าห่อศพมอบให้กับมูลนิธิต่างๆถวายให้กับวัดวาอารามต่างๆทำบุญด้วยการให้ชีวิตสัตว์ปล่อยนกปล่อยปลาร่วมไถ่ชีวิตโคกระบือทำบุญใดๆเสร็จแล้วก็ควรที่จะมีการกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเรา เรื่องร้ายๆภัยร้ายๆจะได้เบาบางจางลงได้ หรืออาจจะไม่เกิดอะไรขึ้นกับผู้ที่เกิดราศีพฤษภเลยก็ได้นั่นเองนะครับ คราวนี้เราไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับการเงินของผู้ที่เกิดราศีพฤษภกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านในช่วงปักแรกของเดือนพฤษภาคมนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับตัวท่านเองมีไพ่ใบนี้ก็คือไพ่หกเหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่เจ็ดไพ่หกเหรียญก็หมายถึงว่าจะมีค่าใช้จ่ายตามมาค่อนข้างเยอะผู้ที่เกิดราศีพฤษภครับตัวท่านเองนั้นบางทีบางท่านอาจจะเอาเงินไปซื้อนู่นซื้อนี่มีค่าใช้จ่ายตามมาเยอะจริงๆบางท่านนั้นอาจจะเอาเงินไปซื้อของไปลงทุนอะไรประมาณนี้ได้หมดเลยนะครับก็ถือว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายที่จะต้องเพิ่มขึ้น หรือชาวราศีพฤษภบางท่านนี่นะครับที่มีลูกๆอยู่ในช่วงของวัยรุ่นวัยเรียนในช่วงเดือนพฤษภาคมนั้นกลางๆเดือนเขาก็จะมีการเปิดภาคเรียนใหม่แล้วนี่นะครับไม่ว่าจะเป็นค่าชุดนักเรียนอุปกรณ์การเรียนค่าทงค่าเทอมต่างๆจิปาถะเลยนะครับค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนั่นเองนะฮะ แต่ถ้าเป็นด้านดีของไพ่หกเหรียญก็หมายความว่าท่านใดที่มีคนไปหยิบยืมเงินท่านไปแล้วก็ไม่ได้คืนสักทีทวงแล้วทวงอีกแล้วก็นานแล้วนะครับผมมีโอกาสที่จะได้คืนในช่วงของปักแรกเดือนพฤษภาคมนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ The Sun ไพ่ The Sun ตามที่ผมได้บอกไปนะครับว่าถ้ามีไพ่ใบนี้ตัวท่านเองนั้นจะมีโชคลาภ โชคลาภทางการเงินอย่างเช่นการค้าการขายมันจะดีมากขึ้นหรือว่าหาเงินได้เพิ่มมากขึ้นหรือมีโอกาสที่จะถูกหวยถูกลอตเตอรี่ได้เงินได้ทรัพย์เข้ามาอย่างไม่คาดฝันอันดับหนึ่งของไพ่ของคนที่จะมีโชคลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่ก็คือไพ่หนึ่งเหรียญอันดับสองก็คือไพ่ The Sun ฉะนั้นดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพฤษภจะมีโชคใหญ่และก็คนที่จะนำโชคมาให้กับตัวท่านก็คือไพ่ใบนี้ Page of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center ก็หมายถึงบุตรบริวารลูกน้องทีมงานจะนำโชคมาให้ถามว่าตัวท่านเองนั้นเดินผ่านแผงลอตเตอรี่กับลูกๆก็ให้ลูกๆนะครับเขาเป็นคนสุ่มเลือกให้หยิบมาเลยใบไหนก็ได้เขาจะนำโชคใหญ่มาให้กับตัวท่านนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่สี่ก็คือไพ่เจ็ดถ้วยไพ่เจ็ดถ้วยก็หมายความว่าจะได้ของขวัญของฝากของมีค่าจากใครสักคนหนึ่งที่จะนำมามอบให้นั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีพฤษภครับ คราวนี้เราไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับความรักของผู้ที่เกิดราศีพฤษภกันบ้างว่าดวงความรักของท่านในช่วงปักแรกของเดือนพฤษภาคมนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับตัวท่านเองมีไพ่ The Sun ก็อย่างที่ผมบอกไปว่าไพ่ The Sun นั้นเป็นไพ่ที่ให้คุณให้โชครอบด้านครอบจักรวาลจริงๆแม้กระทั่งเรื่องของความรักคนที่เป็นโสดคนรักคู่รักของท่านนั้นหนึ่งจะเป็นคนที่มีบุคลิกหน้าตาดีสองจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงสามจะเป็นคนที่มีฐานะดีพึ่งพาอาศัยได้ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สองไพ่หกถ้วยถ้าเป็นเรื่องของความรักคุณผู้ชายชาวราศีพฤษภถ้าได้ไพ่ใบนี้คือจะได้แฟนเด็กแฟนของท่านนั้นจะอายุน้อยกว่าท่านค่อนข้างเยอะห่างกันห้าปีแปดปีสิบปีบางทีห่างกันเป็นรอบอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับแต่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคุณผู้หญิงถ้าหากว่าหยิบได้ไพ่หกถ้วยนั้นจะได้คนรักคู่รักที่มีอายุมากกว่าเป็นผู้ใหญ่กว่ามีเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของคุณผู้หญิงที่หยิบได้ไพ่ใบนี้แล้วจะได้คนรักคู่รักอายุน้อยกว่านั่นเองนะครับ ส่วนไพ่อีกสองใบนะครับที่เกี่ยวข้องกับความรักก็คือไพ่ใบนี้ครับนี่คือไพ่สองไม้เท้าแล้วก็ไพ่ The Chariot หรือว่าไพ่อัศวินนักรบ คนรักคู่รักของท่านบางทีจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาคนละเผ่าพันธุ์กับท่านเลยถ้าในกรณีที่ตัวท่านเองนั้นเป็นคนไทยแท้ก็อาจจะได้คู่ได้แฟนเป็นคนไทยเชื้อสายจีนหรือไม่ก็คือเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาไปเลยก็ได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ใบนี้ก็คือไพ่เจ็ดถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่ไพ่เจ็ดถ้วยนั้นหมายถึงเจ้าชู้มีเสน่ห์ผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้นจะเจ้าชู้มากๆเลยนะครับจะมีแรงดึงดูดอะไรสักอย่างหนึ่งให้เพศตรงข้ามเข้ามาหาถ้าตัวท่านเองนี่นะครับเป็นคนเจ้าชู้อยู่แล้วนะฮะแม้ว่าจะมีคู่มีแฟนก็จีบไปเรื่อยในลักษณะแบบนี้จะได้คบหลายคนแต่ให้ระมัดระวังด้วยนะครับปัญหามันจะเกิดเพราะว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่ The Tower หรือว่าไพ่ตึกถล่มที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้าไพ่ใบนี้เป็นไพ่เคราะห์ใหญ่เรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยก็เกิดขึ้นได้แน่นอนนะครับอุบัติเหตุเกี่ยวกับความรักมันก็อาจจะเกิดขึ้นกับผู้ที่เกิดราศีพฤษภได้เช่นกันถ้าว่าตัวท่านเองนั้นเจ้าชู้คบไปเรื่อยไม่รู้จักพออย่างนี้เป็นต้นมันมีโอกาสที่จะเกิดปัญหาในด้านของความรักเลิกรากันไปครอบครัวแตกแยกอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพฤษภในช่วงปักแรกเดือนพฤษภาคมโดยจะครอบคลุมระหว่างวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบห้าพฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีพฤษภทุกท่านด้วยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำว่าคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ